สวัสดีค่ะลูกสาวมาจากที่มันชัยวัวชนแดนใต้นะคะ วันนี้อยู่กันที่สนามชนโคท่าศาลาที่จะทำการชนในวันที่ 23 กันยายนนี้นะคะ จะพามาพบกับวัวคุยพิเศษสุดของรายการนะคะ ตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่คือโคโนดงามปานเพชรราชานนท์หรือว่าไอ้กองนะคะชิงเงินรางวัลกันที่700,000 บาท สวัสดีค่ะนายว่าค่ะสวัสดีค่ะลูกสาวมาจากที่มันชัยวัวชนแดนใต้ค่ะ ไม่ทราบว่านายวัวชื่ออะไรคะ
นนท์
นายวัวมาจากขายโคไหน
บ้าน
ลูกบ้านนะคะลูกบ้านอยู่ไหนกัน
ลูกบ้าน ก็เป็ด
กอเพชรนะคะน้องวัวตัวนี้เขาไหนว่าเชื่ออะไรอะคะ
ไอ้กอง
หรือว่าโคโนดปานเพชรราชานนท์นะคะ
ครับ
น้องเขาอายุกี่ปีแล้วคะกอง
กาว
9 ปีเขาเป็นทายาทตัวในสาบไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าลูกทอง
ไม่สาบนะคะ ลูกวัวในฟูงนะน้องก็ผ่านการชนมาได้กี่ครั้งคะ
7 ครั้ง
7 ครั้งล่าสุดชนะได้มา
ใส่ก้าว
ชนะที่สายข้าวตอน
เราตรง
ล่าสุดนี่นานไหน
ใส่ก้าว
ที่สายข้าวตอนนั้นชนนานไหมคะ
ไม่นาน
ไม่นานกี่นาทีได้จำได้ไหม5 นาทีนะคะต่างชนตัวนี้เขาแบบไหนคะตา
จน <laughs> ได้ทุกตา
ชนได้ถูกท้าเลยวันชนนี้ชายก็
ส่วนมากจะอยู่บน
ชนวันชนนี้ชายเข้าเดิมหรือว่าเข้าต่อน้องเขาหนีไส้ดอนไม้
ก็ต่อ ไม่ดอน
ไม่ดอนนะคะพาเดินอยู่วันกิโลได้
ประมาณ6 โล
ประมาณ6 โลเริ่มเบาเริ่มพ้นหรอไม่
ไม่เป็นไรไม่ได้พ้นที
ไม่พ้นที่ติดโครอบนี้มานี่น้องเขาซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้เลย เต็มร้อยเต็มร้อยถ้าเขาเรียกต่อเจ้าจนต่อเจ้าได้ไหม
เต็มร้อย ได้
ได้นะคะอยากให้ฟ้าถึง FC ผู้ติดตามของน้องก็สักนิดนึงให้มาเป็นแรงใจแรงเชียร์ มาช่วยชมช่วยเชียร์นะคะให้กองเอาเบียร์รับบานนะ
ครับ
ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้าเยี่ยมกอสีในฟ้าสำจิกก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ